ครับแต่พร้อมกันเลยครับ วางครับ พร้อมกันเลยครับ วางเลยครับแล้วถอยมายืนข้างผมเลยครับถอยมาด้านนี้เลยครับ นี่ครับ ครับดอกไม้จันทร์ลงด้านข้าง
ขอบพระคุณมากครับ ชุดที่สิบสี่ครับ ขอเรียนเชิญ คุณส้มสุดาศรีลำดวน และคุณเจนกิจณัฐไทยสงฆ์ ซึ่งเป็นคณะกรรมการบริหาร สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุล ด้วยความเคารพครับขอเรียนเชิญทั้งสองท่านครับส้มสุดาศรีลำดวน แล้วก็คุณเจนกิจณัฐไทยสงฆ์ครับ กราบอาราธนาพระคุณเจ้าหนึ่งรูป เป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล กราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ